พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน ผมเองได้เห็นถ้อยคำ ที่สบคประกาศ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดรายการ เรื่องของการถ่ายทำละคร นั่นหมายความว่าถ้านั่งจัดรายการสองคนไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็มีที่กั้นห่างกันระยะเวลาไอ้ระยะทาง สองเมตร แต่ว่านี่เป็นการยืนปราศัยนะครับกล้องก็ห่างไกล เกินสิบเมตร ก็สามารถที่จะ เปิดหน้ากาก สนทนากับพี่น้องประชาชน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย และก็สื่อสารต่างๆกันได้ ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ของบ้านเมืองณเวลานี้นั้น เราอยู่ในท่ามกลางความมืดมนอนธการ ไม่มีอนาคตมีแต่ความสิ้นหวัง การประกาศ ที่จะขับเคลื่อนกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ แน่นอนที่สุด เราเองจะต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เรื่องแรกนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบโมงเช้า บรรดาคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ซึ่ง ต้องคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนี่ย ก็จะต้องไปรายงานตัวกัน ความเป็นจริงนั้นทีมทนายความและพนักงานสอบสวน ก็นัดหมายเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แต่ว่าเมื่อมีเสียงของผู้มีอำนาจไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ย ได้ส่งความไปว่าให้ยกเลิกนัดหมาย ยี่สิบเก้า กรกฎาคม และ ให้นัดหมายกันก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พวกผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่า นี่ครับยุคที่เราต้องพูดถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม พูดถึงการปฏิรูปตำรวจผมนี่มีความเข้าใจมากที่สุด เพราะว่าแน่นอนที่สุด คดีลักษณะทำนองนี้นั้น ซีกของฝ่ายผู้มีอำนาจมักจะคิดเสมอว่า ยัดคดีเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่ให้คนกล้าลุกขึ้นมาต่อสู้ แต่เขาก็ลืมคิดไปว่า พวกผมนั้นเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลาการต่อสู้กันมานั้น ถูกดำเนินคดีโทษถึงตายทั้งนั้น คือมีอัตราโทษคือประหารชีวิต แค่ความผิดโดยพรกฉุกเฉินนั้น ในท่ามกลางประชาชนที่มีความยากลำบาก และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในการชุมนุมดังกล่าว ที่สวนสันติพร คนที่ขออนุญาตคือประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า ซึ่งบรรจุอัฐิ ดวงวิญญาณของวีรชนและลูกชายของตัวเองอยู่ที่นั่น ก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกนั่นแหละ วันอาทิตย์ก็ไปตามนัดหมาย แต่ก็จะได้อธิบายความกันว่า ไอ้แบบสั่งการชนิดที่ไม่ได้สนใจ กฎหมายบ้านเมืองกบินบ้านกบินเมืองนั้น ระยะยาวใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลอันนั้น ประเด็นต่อมาก็คือว่า จะต้องมีการเตะตัดหน้าขากัน ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ บุคคลในซีกฝั่งรัฐบาล ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายหรอก ได้พูดวาจาผ่านกันว่า ก่อนที่ประยุทธ์จะไปนั้นก็ต้องขังจตุพรกันเอาไว้เสียก่อน และผมก็รู้ว่าจะต้องเอาคดีไหนมาจัดการ พี่น้องคงเคยจะจำความคดี ที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องผมในคดีหมิ่นประมาทได้ หลังจากพ้นโทษออกมานั้นก็มีการไปร้องให้มีการนับคดีใหม่ นับโทษกันใหม่ เล่าเรื่องให้พี่น้องได้ฟังก็รู้ว่าพวกนี้ก็เตรียมการที่จะมัดผมในวันที่แปดกรกฎาคมนี้ไว้ คือคดีนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน ผมถูกนายอภิสิทธิ์ฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทมากมาย แต่พิพากษาจำคุกเนี่ยสองคดี สองคดีมีความผูกกันอย่างไรครับ ในคดีแรก ศาลพิพากษายกฟ้อง คดีที่สองนี่นะครับนี่คือศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง คดีที่สองเนี่ยนะครับ ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก และสั่งให้นับโทษต่อจากคดีที่หนึ่ง ซึ่งในขณะที่ศาลชั้นต้นสั่งนั้น ผมไม่มีโทษแม้แต่เพียงหนึ่งวันเพราะคดีแรกเนี่ยศาลยกฟ้อง ต่อมาคดีแรกศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องอีก คดีที่สองเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์มาพิพากษา ให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งผมก็ไม่มีโทษในคดีแรกอีกนั่นแหละ ซึ่งความจริงก็ไม่สามารถที่จะกระทำกันได้ แต่ต่อมานั้นเนี่ยนะครับ ในคดีแรกศาลฎีกาพิพากษากลับ ให้ผมจำคุกหนึ่งปี เพราะช่วงนั้นกำลังจะตัดสินคดีเรื่องของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ปรากฏว่า หลังจากนั้นคดีที่สองก็พิพากษา ลดโทษมาครึ่งหนึ่งที่เหลือให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ผมเองก็ต่อสู้ขณะที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับ เขียนเนี่ยนะครับ คำร้อง และก็มีบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้รู้ทางกฎหมาย ได้ให้ข้อคิดข้อเขียนมากมาย ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับศาลก็สั่ง ให้นับโทษพร้อมกัน ไม่ใช่เป็นการนับต่อ เพราะขณะที่ศาลชั้นต้นคดีแรกพิพากษายกฟ้อง ในคดีที่สองศาลชั้นต้นพิพากษาให้นับโทษต่อนั้นไม่สามารถที่จะกระทำได้ ในกระบวนการชั้นอุทธรณ์ คดีแรกศาลพิพากษายกฟ้องคดีที่สอง ศาลอุทธรณ์ไม่สามารถที่จะนับโทษต่อได้เพราะผมไม่มีโทษเพราะฉะนั้นการสั่งจึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ศาลฎีกาเนี่ยนะครับเมื่อคดีแรกพิพากษากลับให้ผมจำคุกหนึ่งปี ในคดีที่สองลดโทษมาครึ่งหนึ่ง จากสองปีเหลือสิบสองเดือน ที่เหลือให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับศาลจึงสั่งเนี่ยนะครับว่าที่ศาลอุทธรณ์สั่งเนี่ยเป็นการผิดลง ปกติคดีความเนี่ยนะครับ หลังจากศาลฎีกาพิพากษาแล้วนั้น เป็นเรื่องระหว่างจำเลยศาลและราชทัณฑ์ ไม่ได้เป็นหน้าที่ของโจทก์อะไรเลย แต่คดีนี้โจทก์สามารถไปร้องได้ ว่าให้มีการนับโทษใหม่ ศาลชั้นต้นยก อุทธรณ์บอกว่าให้ไปนับโทษใหม่ ปัญหาว่าจะนับยังไงนับโทษใหม่ เพราะนับโทษใหม่ก็ต้องนับโทษต่อไปเนี่ยนะครับหลังจากนั้น แต่ผมออกมาข้างนอกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะออกมาได้ เพราะคำสั่งศาลให้มีการปล่อยตัว เรื่องนี้เดินทางมาถึงศาลฎีกา ผมเองเพิ่งได้รับหมายเมื่อวานนี้ และก็นัดหมายเนี่ยครับให้ไปฟังคำพิพากษาในวันที่แปดกรกฎาคม ซึ่งก็ตรงกับข้อความที่เขาบอกว่าจะต้องมัดผมเสียก่อน และผมก็ยืนยันว่าวันที่แปดเนี่ยครับผมก็จะไปฟัง แต่ผมเองเนี่ยครับก็อยากจะบอกว่า หลายเรื่องราวเนี่ยนะครับที่มีการตัดสินพิพากษาผมนั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่ชอบอยู่หลายๆครั้ง คดีเนี่ยนะครับที่ถอนประกันผมในขณะที่ยุบสภาสามวันปีห้าสี่ ก็ปรากฏว่า เนื้อความเนี่ยนะครับที่เป็นสาเหตุหลัก ถูกไปฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง ทั้ง ดี เอส ไอ และอัยการเห็นพ้องต้องกันว่าไม่สั่งฟ้อง ในคดีหลักเนี่ยครับก่อการร้ายศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง แต่ศาลรัฐธรรมนูญมาเพิกถอนให้ผมพ้นจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เรื่องลามไปถึงรัฐสภาโลก มีมติของรัฐสภาทั้งโลกให้คืนสมาชิกภาพให้กับผมแต่ว่าประเทศไทยมันไม่สนโลก คดีแพ่งเนี่ยนะครับ ในกรณีไฟไหม้ในเหตุการณ์ปีห้าสามเนี่ย ศาลฎีกาในคดีแพ่ง พิพากษาเนี่ยนะครับว่าผมพูดเหมือนกับอดีตนายกทักษิณ ว่าไม่มีพฤติการพฤติกรรมที่ยุยงให้คนเผาบ้านเผาเมือง พิพากษายกฟ้องอดีตนายกทักษิณ พิพากษาให้นายจตุพรชดใช้ เพราะนายจตุพรเป็นประธานนปช ต้องรับผิดชอบ ข้อเท็จจริงขณะเกิดเหตุผมไม่ได้เป็นประธานนปช ผมเป็นหลังจากนั้นสี่ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็กำลังจะเดินมีเวลาอยู่ประมาณสองสัปดาห์ ผมนี่นะครับก็รู้ว่ามีกระบวนการพยายามจะมัดแข้งมัดขา เอาไปขังเก็บตัวไว้ในเรือนจำเสียก่อน ที่ผมบอกว่าไม่ตายก็ติดคุกนั้นเนี่ย และที่ผ่านมาก็มีกระบวนการใส่ร้ายมากมายว่าผมไปเจรจาสยบยอมเยอะแยะมากมาย กินกล้วยก็มี ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มาสำแดงกับเรื่องพีทีวีไง ที่ผมอธิบายความให้กับพี่น้องได้รับฟังกันว่า เราเองก็เดินกันไปไม่ไหว วันนี้เรื่องคดีความก็เฉกเช่นเดียวกัน ผมบอกว่าหลังจากพ้นโทษมารอบนั้นไม่เคยเนี่ยนะครับ จะมีคดีใดที่ได้รับอานิสงส์เลยแต่กระบวนการใส่ความก็ไม่เคยหยุด เพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าเวลาที่เหลือประมาณ สองสัปดาห์เศษๆนั้น เป็นเวลาที่ทรงคุณค่า และนั่นหมายถึงว่า ผมเองคงจะได้มีการนัดคุยกับบรรดาหมู่มิตรว่า ถ้าผมจะต้องมีเหตุจะต้องถูกคุมขังนั้น กระบวนการสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนั้น จะต้องวางรูปแบบในการต่อสู้กันอย่างไร เพราะข่าวนี้เนี่ยครับมันแพลมกันมาก่อน ผมเองก็ไม่เคยคาดคิดกันว่าประเทศไทยเนี่ย มันจะเล่นกันเรื่องราวกันแบบนี้ ไอ้คดีแพ่งเนี่ยครับที่สั่งแบบนี้ผมก็เป็นคดีแรกของประเทศไทย พูดเหมือนกันสองคน ยกฟ้องคนหนึ่ง สั่งลงอีกคนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าต้องรับผิดชอบเป็นประธานนปชซึ่งขณะนั้นผมไม่ได้เป็น ศาลฎีกาพิพากษาไปแล้วจะไปร้องอะไรกับใครที่ไหนได้ คดีก่อการร้ายเนี่ยนะครับที่ผมไปสมัครผู้แทนในเรือนจำเนี่ยเพิกถอนสิทธิ์ผมเนื้อหาทั้งหมดศาลยกอ่า ดี เอส ไอ และอัยการสั่งไม่ฟ้อง คดีหลักศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะรับผิดชอบอย่างไร จนกระทั่งมาคดีนี้ พอเรื่องไปถึงฎีกานั้น ผมขอร้องบรรดาหมู่มิตรนะครับทุกแวดวงทางกฎหมายว่า ไอ้การที่ฝ่ายโจทก์จะไปร้องให้มีการนับโทษใหม่นั้นเนี่ย รวมกระทั่งว่า ในคดีเนี่ยนะครับที่ไม่มีโทษอยู่ข้างหน้าเนี่ย ให้นับโทษต่อได้หรือไม่เนี่ย ปรากฏว่าไปค้นฎีกากันมาทั้งหมดมันก็ไม่เคยมี ผมก็ต้องเป็นคนแรกของประเทศไทยอีกนั่นแหละ แต่จะไม่เป็นปัญหาอุปสรรค วันที่ยี่สิบสี่นัดอย่างไรก็ไปอย่างนั้น พรุ่งนี้ก็ไปสน.ชนะสงครามก็ไป ยี่สิบสองมกราก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาล วันที่ยี่สิบสามเชิญชวนว่าเวลาทุ่มหนึ่ง ใครมีเฟซบุ๊กนี่นะครับของประเทศไทยของพวกเราเนี่ย ก็ไล่เนี่ยนะครับขับไล่พลเอกประยุทธ์พร้อมๆกันในเวลาหนึ่งทุ่มต่างคนต่างพูดต่างคนต่างไล่ ให้เป็นสถิติ ของโลกนี้ในการขับไล่เผด็จการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทุกมิติผมจึงบอกกับพี่น้องว่า ในการต่อสู้ในการจัดจังหวะผมก็รู้ว่า พอลงมือเนี่ยนะครับอะไรก็ทำกันได้ ไม่สนใจผิดชอบชั่วดี ไม่สนใจว่าหลักของข้อกฎหมายในข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร แต่กำจัดกันไว้เสียก่อน ผมจึงบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่มันร้ายธรรมเนี่ยมันจะไปไม่รอด วันนี้การตัดสินใจขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ย เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา แม้กระทั่งเรื่องที่นับเวลาโง่ที่สุด ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเปิดประเทศเนี่ย พอประกาศเสร็จเนี่ยนะครับ รองนายกมาประกาศใหม่ ว่าให้เริ่มนับหนึ่งกรกฎาคม ก็เท่ากับว่าที่นายกประกาศมันเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าวันเปิดประเทศ แต่รองนายกนี่ใหญ่กว่านายกมาประกาศว่าไอ้ที่พูดไม่ได้หมายถึงว่าในขณะประกาศ และผมก็ถามว่าแล้วไปประกาศล่วงหน้ากันได้ยังไง มันไม่ได้สะท้อนความเชื่อมั่นอะไรเลย หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ก็ยังเป็นปัญหาหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็เป็นปัญหา เรื่องวัคซีนก็อย่างที่แลเห็นว่ามันแก้ไขอะไรกันไม่ได้ เรื่องการทุจริตฉ้อฉลก็แก้ไขอะไรกันไม่ได้ หลายอย่างเป็นการทายท้าประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ระยะทางจะเป็นข้อพิสูจน์กันทั้งหมด ไอ้ที่ใส่ร้ายผมโครมๆกันมาหลายเดือนนั้น ต่อรองเรื่องคดีความนี่ไงครับจะเป็นข้อพิสูจน์ ว่าไม่เคยต่อรองและไม่เคยได้รับผล ในทางที่เป็นคุณเลย และเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครที่เป็นคนไทย ก็มาลงอยู่ที่ผม แม้กระทั่งเรื่องว่าไปรับย้ายขั้วสลับข้าง ท้ายที่สุดก็มาเจอชะตากรรมพิธีวี วันนี้ผมยังเรียนกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า ผมพยายามอธิบาย ว่าถ้ากราบใดคนไทยไม่สามัคคีกันเนี่ย ไม่มีทางที่จะขับไล่ระบอบประยุทธ์อันนี้ได้ เวลานี้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฝ่ายค้านด้วยกันเรื่อง บัตรเลือกตั้งนี่ก็แตกดังโพละอยู่แล้ว ฝ่ายค้านพรรคใหญ่กับฝ่ายรัฐบาล เห็นพ้องต้องกัน ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลเห็นต่างกัน ฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านเห็นต่างกัน วุฒิสภาประกาศคว่ำทุกร่าง ประเทศนี้นะครับ สับปะรังเคแบบนี้เสงเครงแบบนี้มันจะไปได้ ผมจึงบอกว่าตราบใดที่ยังมีระบอบประยุทธ์อยู่นั้นเนี่ย ไม่มีวันจะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าคิดแบบนักการเมือง มันก็จะจบลงแบบนักเลือกตั้ง แต่ถ้าคิดเรื่องบ้านเมือง เอาบ้านเมืองเป็นหลัก มาเป็นตัวนำประเทศก็ไปได้ แต่ถ้าเอาการเมือง ซึ่งต่างฝ่ายต่างซ่อนดาบระหว่างกันนั้น เราไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการบริหารการจัดการใดๆก็ตาม อย่างที่ผมบอกว่าตราบใดยังมีระบอบประยุทธ์ใครคิดฝันเฟื่องว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ เป็นเรื่องที่ลวงโลกกันทั้งนั้น ซึ่งอาจจะได้มาตราเดียว เรื่องบัตรเลือกตั้ง ถามว่าทำไมจึงได้ครับเพราะรัฐธรรมนูญตอนปีห้าสิบก็เป็นแบบนี้ พอพรรคแกนหลักอยากได้เรื่องนี้เครือข่าย อยากได้เรื่องนี้ ผมเคยอภิปรายกันว่า ต่อให้ตีลังกาเลือกออกแบบมาใหม่ แพ้ยังไงคุณก็แพ้อย่างนั้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้เนี่ยครับถามว่ากำลังจะพาประเทศไปสู่ทิศทางใด ปีห้าสิบทำสำเร็จเรื่องนี้เรื่องเดียว หกสิบนี่แตกกันยับเยินกันไปหมด แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับถามว่าประชาชนจะได้อะไรขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับพี่น้องกันว่า วันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันพฤหัส แน่นอนที่สุด พี่น้องบางคนยังจะต้องสู้ชีวิตกันมากมาย เราจึงขอนัดกันเป็นช่วงเย็น สี่โมงเย็น วันที่ยี่สิบสี่ก็มีตัวสี่ติดนะครับสี่โมงเย็นปีหกสี่เอาสี่สามตัวกันอีกแล้ว แต่ว่าเรื่องที่มันใหญ่มากที่สุดนั้น คือการไปสำแดงพลัง ที่ทำเนียบรัฐบาล ให้พลเอกประยุทธ์ได้แลเห็น พี่น้องประชาชนก็ป้องกันตน ใส่หน้ากากกันไป พกยาเนี่ยครับพกแอลกอฮอล์กันไปจัดระยะห่างกันพอสมควร เราเนี่ยนะครับถ้ามีวิธีการอย่างอื่น ในการขับไล่ระบอบประยุทธ์ก็ไม่เลือกเส้นทางนี้ แต่ก็แลเห็นกันแล้วว่า เราพยายามกันทุกวิถีทางการลุกแก่อำนาจด้วยรูปแบบต่างๆกันนั้น สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือแม้กระทั่งวางแผนมัดผมเนี่ย เพราะเสียงมันดังกันมาก่อนที่ผมจะได้รับหมายผมก็รู้ทันทีว่าคิดอะไรกันอยู่ แต่ผมอยากจะถามเสียงดังๆว่าประเทศเสียงเคร่งแบบนี้ ใครจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ที่สำคัญผมเองก็ไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เพื่อจะบอกกันว่า ถ้าปกครองกันด้วยระบอบความอยุติธรรม ความลับมันไม่เคยมีในโลก รู้กันแต่ละครั้งใครทำอะไรตรงไหนกันบ้าง แต่ถามว่ากระบวนการยุติธรรมจะต้องการไล่ล่ากันแบบนี้ คดีที่ไม่มีแนวทางปฏิบัติ บางคดียกชนิดที่ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น แต่บางคดีเวลาจะล่อฝ่ายตรงกันข้าม ก็ไม่ได้สนใจความถูกต้องความดีงาม มันมีที่ไหนล่ะประเทศไทย แต่ผมก็บอกว่าสุดท้ายก็มาลงกันอีก แต่นี่นะครับมันก็ต้องถูกสังเวยเพื่อจะบอกกล่าวกันว่า ไอ้ที่ใส่ความกันมาตลอดระยะเวลากันมานั้น มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นระยะเวลาสองอาทิตย์นี้มันทรงคุณค่า ผมก็จะรบไปยิบตาเหมือนกัน ไม่ได้กลัวการถูกขังใดๆทั้งสิ้นคนติดคุกมาสี่รอบรู้ว่าติดคุกยังไง มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรในชีวิตหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็จะเดินกันอย่างเต็มที่ เพราะสิ่งที่เราพยายามอธิบายความไปทำเนียบกันสามรอบ ไปยื่นให้กับพรรคฝ่ายค้าน เพื่อที่จะบอกว่าพวกมากลากไปกันแบบนี้ ไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงกันได้ ผมรู้ว่าไม่มีทางใครจะตัดสินใจลาออก ทุกคนต่างคิดเพื่อตัวเองกันทั้งนั้น แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นถ้าคิดจะสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ร่วมเสียสละกันนั้นไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ แต่ถ้าเรากล้าที่จะเสียสละ ในการต่อสู้มันก็เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ชนะทางการเมืองคุณจะไปได้เรื่องรัฐธรรมนูญได้อย่างไร ไม่คิดเรื่องบ้านเมืองเป็นหลัก เราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร ผมเรียนกับพี่น้องว่า ความเป็นจริงความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นอย่าว่าแต่ประเทศไทย ที่ไหนของโลก เราก็คิดไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย เพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายว่า วันเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ใกล้มาถึง หลายคนบอกว่าเราจะเตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่าผมก็บอกไม่ใช่ เตะหมูก่อนแล้วตามไปเตะหมาอีกทีนึง แต่ว่าถ้าคิดเพื่อประโยชน์แห่งตน เพื่อประโยชน์เพียงแค่คิดแบบนักเลือกตั้งกระจอกกระจอกกันไปนะ เราไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้กันได้เลย เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้รูปแบบการปราศัยของ บรรดาพี่น้องของเพื่อน ที่ไปร่วมลงกันท้องถนนกันนั้น เราก็จะได้มาปราศัย เพื่อที่จะอธิบายความให้ได้ยินเสียงกันได้ทั้งประเทศว่า อย่างไรนั้น การทำให้ประเทศ มันพลิกฟื้น และอำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนั้น ยังเป็นปลายทางที่เราจะต้องเดินกันไป ไม่ว่าใครเนี่ยนะครับ จะคิดอย่างไร ใครจะคิดฆ่าใครจะคิดขัง หาความสำราญตามสบาย แต่ตราบใดเรามีลมหายใจอยู่ อย่างไรเราก็ต้องสู้ เราคิดว่าถ้าไม่สู้นะครับ มันก็ตายอย่างเดียวจบอย่างเดียว ผมมีความเชื่อทุกครั้งว่าสู้คือหนทางรอด ยอมคือหนทางตาย และก็อย่าได้วิตกกังวลทั้งหมดทั้งปวงว่า ถ้าไม่มีคนนี้และจะสู้ต่อไปไม่ได้นี่คิดผิดหมด ไม่มีคนนี้ก็มีคนนั้น ไม่มีคนนั้นก็มีคนนู้น ประเทศนี้ไม่เคยขาดหายนักต่อสู้ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีคิดแบบกระจอกกระจอกนั้นเนี่ย ส่งเสียงดังกันมาก่อนนะครับกว่าสองสัปดาห์กันเสียด้วยซ้ำ แต่เอาเถอะครับ ผมเรียนกับพี่น้องว่าจะมีเสรีภาพอีกกี่วันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เสรีภาพของผมจะได้ใช้ ในการขับไล่เผด็จการ ทุกรูปแบบ นะครับเพื่อให้ประเทศมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ทุกรูปแบบที่ว่านั้นก็แนวทางสันติวิธี และจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปเปล่งเสียงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับพี่น้องว่า ทุกเรื่องราวนั้น มันไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าประชาชนไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยน ถ้าเราต้องการให้ประเทศดีงาม ต้องการให้ประเทศนี้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่มีใครสามารถทำให้กับพี่น้องได้หรอก นอกจากพี่น้องจะลุกขึ้นมาจัดการเอง พวกผมนั้นมีภารกิจ ต้องการจะส่งประเทศให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่เพิ่งมาพูด พูดมากว่าสามสิบปีแล้ว และมีเวทีไหนนี่นะครับในการต่อสู้เราก็พูดลักษณะอย่างนี้กันโดยตลอด ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนี่ครับคิดจะโหนใครไปโหนใครมาไม่มี เราก็อยู่ตามภาษาของเราแบบนี้ และต้องการให้ประชาชนได้รับชัยชนะ ถ้าประชาชนได้รับชัยชนะประเทศนี้ก็เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าประชาชนแพ้พ่าย เราก็ต้องอยู่ภายใต้ระบอบประยุทธ์นี้กันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป เราเจอกันที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องก็เตรียมความพร้อมอย่างที่ผมบอก เตรียมน้ำดื่มไปเตรียมแอลกอฮอล์หน้ากากทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบถ้วน เราจะอยู่อย่างสันติวิธี และเตือนรัฐบาลว่าถ้าใช้ความรุนแรง อย่าคิดว่าจะจบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสำแดงเพื่อปกป้องประเทศนี้ เป็นหน้าที่ของเราทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ พบกัน สี่โมงเย็นวันนี้ก็ทั้งทั้งวันและก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันต่อนะครับรวมกระทั่ง สิบโมงเช้าที่สน.ชนะสงคราม นะครับก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายกันอีกครั้งหนึ่ง จำสั้นๆว่าเราสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง และผู้เปลี่ยนแปลง